สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะมาต่ออีกนิดหน่อยนะครับ เอ่อนิดหน่อย ต่อจาก เอ่อหนที่แล้ว อี พี แปด นะครับ หัวข้อช่องทางที่ ที่ ช่องทางสายที่หนึ่งสายที่สองสายที่สามนะครับ พูดถึงสายที่สามตอนที่สอง เอ่อหนที่แล้วเนี่ย หนที่แล้วนี่พูดถึงเรื่อง การรู้ในร่างกายนะรู้สัมผัสร่างกาย พอรู้ไปแล้วจนถึงตัวระดับหนึ่งนะตัวที่มันเกาะเตียว เกี่ยวปั๊บติดปุ๊บอย่างเงี้ย <laughs> ถึงตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้ก็จะมาพูดถึงตัวนี้ในร่างกายนี้เหมือนกันที่ใช้คำว่าตัวคิดตัวคิดเห็นไหม ที่มันมันมีตัวคิดใช่ไหมมีตัวจำ โอเคนะตัวจำตัวกายตัวใจตัวจำตัวคิดเห็นไหมตัวคิด ทีนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนที่เป็นตัวคิด นะส่วนที่เป็นตัวคิด เริ่มแรกเดิมทีเข้ามาปั๊บใช่ไหมพอเข้ามาปั๊บเนี่ย มันก็จะมี ตัวที่มันกินง้วนดินนะตัวใจตัวใจ ตอนเข้ามาปั๊บก็มีมวล มวลหรือว่าร่างกายใจกับร่างกายมวลสารปั๊บนี่เห็นไหมก็เกี่ยวกันติดอย่างเงี้ยนะก็เกี่ยวกันติดอย่างเงี้ยไอ้ตัวเชื่อมติดนี่แหละเดี๋ยวจะมาพูดตัวเชื่อมติดระหว่างกายกับใจเห็นไหมเราแต่สัมผัสปั๊บรู้สึกเข้าไปถึงใจเห็นไหมหูได้ยินเสียงปั๊บรู้สึกเข้าไปถึงใจจมูกได้กลิ่นเข้าไปถึงใจเห็นไหมกินอาหารเลิศรสอิ่มอร่อยหรืออาหารไม่ดีก็แล้วแต่ไม่เลิศรสหรอกแต่มันอร่อย <laughs> อาหารบ้านๆนี่แหละแต่มันอร่อยเข้าไปถึงใจเห็นไหมไอ้ความรู้สึกเข้าไปถึงใจใช้ว่าความรู้สึกเห็นไหมเป็นความรู้สึกเข้าไปถึงใจแล้วนะ ต่อไปก็จะมาพูดตัวตัวคิดทีนี้ไอ้ตัวคิด ตัวคิดเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นตัวคิดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะอยู่สมองใช่ไหมตัวคิดเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในสมองระหว่างตัวคิดกับตัวไม่คิดใช่ไหมมันมันสัมผัสกันอยู่เนี่ยจนแน่นแน่นแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็คือค่อยๆแยกออกจากกันทีละนิดทีละนิดนิดความหนาแน่นปั๊บเนี่ยก็จะบาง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 ลงจนระหว่างตัวคิดกับไม่คิดใช่ไหมที่พูดถึงตรงนี้นะตัวคิดกับไม่คิด เออทีนี้ไอ้ตัว ไอ้ตัวคิดนี่แหละมันมาจากไหน นะตัวคิด <laughs> เริ่มจะพูดที่ตัวที่มองไม่เห็นแล้วนะทีนี้ถ้าภาษานั้นก็บอกเออเป็นรูปกับนามอย่างเงี้ย รูปกับนามไอ้ตัวนี้คือตัวนามเนี่ยตัวคิดเนี่ย ตัวมีแต่ชื่อ <laughs> มองไม่เห็นสำหรับคนที่มองไม่เห็นก็มองไม่เห็นแต่ท่านที่มองเห็นก็จะมองเห็นเอาบ้าเพี้ยนแล้ว <laughs> มองเห็นตัวคิด เอานะทีนี้ก็มาไล่ก่อนนะจริงๆความรู้สึกนี่มันมีหมดนะครับเนี่ยปลายประสาทไอ้พวกนี้มันจะมีความรู้สึกหมดเลยจนถึงไอ้ตัวตัวตัวคิดอยู่ในสมองเนี่ยนะมันจะอยู่ในสมองนะทีนี้มามาพูดถึงสมองก่อน สมองของคนเราเนี่ยมันก็จะมีซีกซ้ายซีกขวาแล้วแต่นะเรื่องเรื่องของท่านที่เรียนทางด้านวิชาการนะครับซีกซ้ายก็จะใช้งานทางขวามือนะเป็นซีกซ้ายของการจินตนาการสร้างสรรค์เห็นไหมซีกขวาก็จะเป็นความจำใช้งานซีกซ้ายมืออย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะใช้งานอย่างเงี้ยนะทีนี้มันก็จะมีส่วนสมอง นะสมองอีกสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้ายโอเคไหมสมองแต่ละส่วนก็ทำงานแตกต่างกันไปแยกย่อยกันไปนะจะเป็นส่วนที่เป็นสมองส่วนต่างๆเขาเรียกอะไร cerebrum cerebellum อะไรก็แล้วแต่ ไล่ไปจนถึงต่อม pituitary gland อะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นภาษาทางวิชาการเนาะเออก็ถามท่านผู้รู้เอา ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะเรื่องนั้นก็คือเรื่องทางวิชาการ ทีนี้มาพูดถึงตัวนี้ปั๊บใช่ไหม เออเคยเห็นไม้กวาดไหม อืมไม้กวาด มันก็จะมีด้ามจับไม้กวาดใช่ไหมด้ามจับไม้กวาดกับตัวไม้กวาดที่มันกวาดเอาพื้นฝุ่นขยะออกไปอย่างเงี้ยไอ้ตัวด้ามกวาด ด้ามไม้กวาดนี่แหละ เขาจะเรียกว่าเส้นประสาทนะในภาษาเขาจะเรียกว่าเจ้าตัวแอ็กซอน เอาพูดพวกพวกวิชาการเนาะผมไม่ค่อยรู้หรอก นายคนนี้ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกเรื่องอย่างนั้น ทีนี้ก็ พอตัวแอ็กซอนเนี่ยมันก็แตกออกไป แตกออกไปเป็นไม้กวาดนะไอตัวที่มันกวาดผงขยะเนี่ยเป็นไม้กวาดไอตรงนั้น นะไอตรงนั้นแหละมันก็จะเรียกว่าเดนไดรต์ก็คือปลายประสาทตรงเนี้ย เห็นไหมปลายประสาทตรงนี้นะเยอะแยะมากมายเนี่ย เจ้าก้านไม้ไม้กวาดนี่ก็คือประสาทใหญ่ นะเส้นประสาทใหญ่ตรงนี้แตกออกไปเป็นเส้นประสาทเล็ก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 อย่างกว่าไม้กวาดโอเคนะไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าเดนไดรต์ เสร็จแล้วระหว่างตัวไม้กวาดเนี่ยรวมกันเยอะแยะเป็นสิบยกกำลังสิบเอ็ดไม้กวาดโอ้ยมันจะขนาดไหนอันนี้มั่วนี่มั่วนี่มั่ว ฟังเอา เล่าให้ฟัง สิบยกกำลังสิบเอ็ดนะไม้กวาดนะ เออ ไอตัวแท่นไม้กวาดเนี่ยทีนี้ไอตัวกวาดพื้นล่ะ เออตัวเดนไรเนี่ยมันจะเท่าไหร่มันจะเยอะมากมายขนาดไหนเส้นปลายประสาทเนี่ยมันเยอะมากในร่างกายเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสมองอย่างเดียวนะครับในแขนขาผิวหนังทั้งหลายเนี่ยมันจะเชื่อมกันหมดเลย แต่พอเวลามันรู้ปั๊บมันรู้นะตำแหน่งนั้นนั้นนั้นเข้ามันเข้าปลายประสาทสมองเก็บข้อมูล ความจำใช่ไหมผมใช้คำว่าความจำใช่ไหมเสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย ระหว่างไอ้ตัวไม้กวาดกวาดพื้นนี่นะไม้กวาดกวาดพื้นแต่ละอันเนี่ย มันจะมีช่องว่างระหว่างไม้กวาดสองไม้กวาดสามไม้กวาดสี่ไม้กวาดก็แล้วแต่นะ เอาไม้กวาดเนี่ยก็หันตัวที่ไอ้กวาดขยะออกเนี่ยเข้าหากัน เห็นไหมไอ้ตัวที่ไม้กวาดหันขยะเข้าหากันเนี่ยกวาดขยะนี่นะไม้กวาดเนี่ยที่กวาดพื้นนี่นะไม่ใช่ด้ามไม้กวาดนะไอ้ไม้กวาดที่กวาดพื้นเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือด้ามไม้กวาดใช่ไหมแอ็กซอนอันนี้ก็ไม้กวาดเดนไดรท์ใช่ไหมไม้กวาดเนี่ยสองไม้กวาดเข้าหากันเนี่ยปลายมันอยู่อย่างเงี้ยไอ้ตัวช่องว่างระหว่างไม้กวาดและไอ้ตรงตรงนี้ว่างระหว่างพวกนี้ก็มีนะครับอนูเล็กๆระหว่างนี้ก็มีนะระหว่างไม้กวาดเนี่ยไอ้ช่องว่างระหว่างปลายประสาทของไม้กวาดสองอันเนี่ยเนี่ยไอ้ช่องว่างตรงเนี้ยมันจะติดกันหรือไม่ติดกันก็แล้วแต่แต่มันว่างไม่ติดกันโดยสนิทไอ้ตัวช่องว่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไซแนปนะ <laughs> วิชาการอะไรว่าความจำเนาะไอ้ตัวไซแนปตรงเนี้ยพอประสาทตรงนี้มันได้ปั๊บมันก็ส่งมาปั๊บมันก็จะผ่านช่องว่างปลายประสาทตรงนี้ก็ส่งมาถึงประสาทตรงนี้เห็นไหมครับไอ้ตัวช่องว่างปลายประสาทเนี่ยมันจะเท่าไหร่อ่ะไอ้ตัวปลายประสาทแอ็กซอนตรงเนี้ยไม้กวาดตรงนี้มันสิบยกกำลังสิบเอ็ดสมมุติ <laughs> ว่าไปว่าไปทางด้านพวกจินตนาการนะจินตนาการนะเลขสิบยกกำลังสิบเอ็ดนะสุดยอดนะจะพูดถึงไอ้ตรงนี้รวมไปถึงกาแล็กซี่ด้วยดวงดาวที่มีสิบยกกำลังสิบเอ็ดดวงด้วยที่เป็นดาวฤกษ์เออเดี๋ยวค่อยว่าไปแล้วรวมมาถึงไอ้ตรงนี้เลขสิบยกกำลังสิบเอ็ดอืมรวมไปถึงอะไรสิบยกกำลังสิบเอ็ดของสัตว์นานาชนิดก่อนที่จะเลือกมาเพียงหนึ่งเดียวคือมนุษย์ยังยังไม่รวมถึงพวกที่ยังเป็นกึ่งระหว่างพืชกับสัตว์อีกนะมันก็จะเป็นตรงนั้นอีกอย่างอะไรพืชระหว่างพืชกับสัตว์พืชก็ไม่ใช่สัตว์ก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเช่นเชื้อราอืมอย่างแบคทีเรียนี่ก็เป็นสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่นะทางวิชาการพวกนั้นนะหรือสัตว์สองเพศนะ <laughs> ไม่รู้เพศว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียไส้เดือนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เพศไหน <laughs> เอาละไม่ว่าแล้วจะพูดถึงเฉพาะไอ้ตัวปลายประสาทนี่นะทีนี้พอเราฝึกปั๊บฝึกปั๊บฝึกปั๊บปลายประสาทเนี้ยตัวไซแนปปลายประสาทนี้นะมันจะระหว่างตัวเส้นประสาทใหญ่ก็มาเส้นประสาทเล็กเส้นประสาทฝอยแล้วมาช่องว่างระหว่างปลายประสาทมันส่งกันปั๊บเนี่ยส่งปั๊บปั๊บปั๊บส่งปั๊บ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 เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวเนี้ยถ้าใครเห็นไอ้ตัวเนี้ยเห็นไอ้ตัวนี้นะครับต้องเห็นนะครับ <laughs> เห็นเห็นด้วยจริงๆนี่แหละเห็นจริงๆอันเนี้ยเวลาก่อนที่มันจะคิดเนี่ยมันจะเป็นแสงปั๊บคล้ายกับฟ้าแลบทุกครั้งที่จะคิดมันจะเป็นแสงแป๊บๆคล้ายกับฟ้าแลบจะเห็นชัดเจนก่อนคิดเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตรงนี้ถึงจะเห็นคิดถ้าไม่เห็นตรงนี้ไม่มีทางที่จะเห็นคิดเพียงแต่รู้สึกว่าจะคิดเพราะนั้นรู้เท่าทันความคิดคือต้องเห็นตรงนี้ปั๊บๆนั่นแหละคือก่อนจะคิดมันจะเห็นเท่าทันกันเลยตรงเนี้ยปั๊บๆเนี่ยเห็นไหมรู้แล้วว่ามันจะคิดแล้วแค่แค่แค่แสงมันแวบๆขึ้นมาเนี่ยนั่นคือมันจะคิดแล้วถึงระดับนี้โอเคไหมครับถ้ายังรู้สึกว่าเออกำลังจะคิดอันนั้นคือ การคิดแล้วถึงค่อยรู้ว่ากำลังจะคิด แต่ถ้าเห็นเห็นแสงวับๆคล้ายแสงฟ้าแลบเนี่ยเห็นจนถึงขนาดนั้นถึงจะรู้ทันคิด นอกนั้นจะไม่ทันคิดนะแต่จะรู้ใกล้เคียงกับที่คิดไปแล้วแต่มันเสี้ยวเสี้ยววินาที เห็นไหมเสี้ยวเสี้ยววินาทีแต่มันไม่ทันคิด แต่คิดมันไปแล้วในในร้อยล้านล้านวินาที เห็นไหมเพราะมันคิดไปแล้วแต่มันมันรู้ทันทีหลังแป๊บเดียวช่วงเวลากระพริบตาอย่างเงี้ยแป๊บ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 อย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะถ้าเห็นตรงนี้ นั่นแหละคือตัวคิดที่พูดถึง เห็นไหมครับ ไอ้ตัวคิดตัวนี้แหละ มันก็จะลึกลงไปลึกลงไปจนสู่ว่า ตัวตัวคิดตรงนี้นะเราเรียกตัวเรียกสมมุตินี่นะเรียกว่าจิต ตัวคิดตัวเนี้ยเรียกว่าจิตตัวกินง้วนดินใสๆเรียกว่าใจ เพราะนั้นถ้าไอ้ตัวคิดตรงเนี้ยเราเห็นเราแป๊บๆเนี่ยมันแสงแสงเหมือนฟ้าแลบแป๊บๆเนี่ยทันตัวคิดใช่ไหมไอ้ตัวคิดนี่แหละคือตัวจิตเพราะฉะนั้นการจะเห็นจิตเห็นจิต คือตัวนี้ นะ <laughs> ในทัศนะของผมนะจิตเห็นจิตคือตัวนี้ มันไม่ใช่เห็นอย่างอื่นเลยบางคนว่าไปเห็นเห็นคิดมันเห็นได้ยังไง <laughs> มันเป็นนามธรรมทำมันต้องเห็นในเมื่อหายใจเอาอากาศเข้าไปมันเห็น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวคิดมันก็เห็นสิ่งที่เป็นนามธรรมในตรงเนี้ยก็เห็นแต่มันเป็นพลังงานเห็นรังสีพลังงานเข้าใจไหมครับเห็นคลื่นที่มันเป็นคลื่นเสียงเนี่ยเห็น เห็นพยับแดดเห็นเพราะฉะนั้นการเห็นตรงนี้แหละเห็นเป็นคลื่นเสียง เห็นเป็นคลื่นคิดก่อนที่มันจะคิดมันจะ spark ก่อนไฟมัน spark ปั๊บหนึ่งอ่ะนั่นอ่ะมันจะเป็นคิดต่ออันนี้คือรู้เท่าทันกับรู้ตามทันเห็นไหมรู้ตามทัน เห็นไหมท่านที่ฝึกจนชำนาญแล้วจะรู้ตามทัน ตามทันน่ะจะรู้ตามใกล้ๆใกล้ๆคิดนี่สักพักหนึ่งทันคิดตามใกล้ๆคิดสักพักหนึ่งทันคิดแต่ท่านที่ฝึกที่จิตเห็นจิตจริงๆแท้ๆเดิมๆนี่ก็คือ รู้ทันกันเลย รู้ทันคิดมันเร็วมากๆเลยไอ้ตรงเนี้ยต้องช่างสังเกตดีๆอย่าเอาตัวคิดเข้าไปปรุง ถ้าเอาตัวคิดเข้าไปปรุงแล้วจะไม่เห็นตัวที่มันนิ่งขนาดนี้เป็นคลื่นที่นิ่งมากๆเลย ถึงร่างกายเราเคลื่อนไหวก็แล้วแต่แต่คลื่นตัวคิดเนี่ยถ้าเราฝึกแล้วมันจะนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่งไอ้ตัวนิ่งนี่แหละคลื่นที่มันมีคลื่นคิดทั้งหลายกับตัวนิ่งเนี่ยไอ้ตัวนิ่งมันจะดักคล้ายๆกับใยแมงมุมดักรอแล้วไอ้คือคลื่นคิดของตัวเองเนี่ยมันจะนิ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตัวแมงมุมทั้งหลายแหละที่บินเข้ามาแตะเส้นใยแมงมุมแมงมุมอยู่ที่จุดศูนย์กลางคิดเนี่ยจะรู้ <laughs> นี่แหละคือคิดเห็นคิดที่เคยเล่าให้ฟัง คลื่นต่างๆเนี่ยมันจะรู้มันจะได้ยินมันจะเข้าใจ หมด ที่มีคิดคิดต่อคิดเนี่ยไม่ต้องพูด <laughs> บ้าแล้วนายนี่เพี้ยนแล้ว เอาละทีนี้อีกนิดนึงนะพูดเวลาน้อยๆเพื่อให้เพื่อให้กระตุ้นต่อมคิด ทีนี้เมื่อมันมีตัวใจกับตัวกายเข้ามานะ ไอ้ตัวใจเข้ามาปั๊บผสมกับตัวกายปฏิสนธิกับไข่ เห็นไหมสเปิร์มกับไข่ปฏิสนธิปั๊บมันเริ่มเกาะติดละแต่มันยังยังไม่มาหมดนะครับยังไม่มาหมดนะ ไอ้ที่เข้ามาใจเข้ามาไม่ไม่มาหมดนะท่านที่มองเห็นก็จะมองเห็น แต่เซลล์นี้มันเริ่มเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์แล้วท่านที่มองเห็นจะมองเห็นเลย เห็นตัวไหนว่าเป็นอะไรมาจุติไปเกิดเห็นไหมจะเห็นทันทีว่าอันนี้เป็นคนแก่ในชาตินู้นมาเกิด <laughs> เป็นเทพเทวดาชั้นนั้นมาเกิดจะเห็นที่ไหนก็เห็นอยู่ในท้องอ่ะเป็นรูปร่างที่อยู่ในท้องอ้าวแล้วเพี้ยนใหญ่แล้ว <laughs> เห็นไหม ถ้าจิตเห็นจิตแล้วไอ้พวกนี้มันก็จะเห็น เห็นจนถึงระดับอย่างนั้นอ่ะไอ้ไอ้ตาเห็นจิ๊บจิ๊บนี่เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> ตาเห็นจิ๊บจิ๊บเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไอ้ที่เห็นอย่างที่ว่านะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับท่านที่เข้าถึงแล้วเป็นแล้ว นะว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไอ้คนที่ยังไม่ถึงอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยถอยไปในยุคห้าสิบปีเนี่ยพูดเรื่องมือถือเนี่ยไอ้นี่บ้าเพี้ยนแล้ว <laughs> มันจะมีอะไรเอามือถือมามาพูดพูดแล้วเห็นหน้าเห็นตากันได้ยินเสียง <laughs> เห็นไหมเพราะยุคนั้นนะมือถือมันยังไม่มีถอยไปเลยสามสิบเอ่อสี่สิบปีเอาสี่สิบปีห้าสิบปีนี่มันไม่มีแล้ว <laughs> อย่างนี้ โทรทัศน์มันยังเป็นขาวดำอยู่สมัยนั้น <laughs> ถูกไหมเอานะทีนี้ก็มาพูดอีกตัวนึง ไอ้ตัวเข้ามาตัวใจปั๊บกับตัวกายเกาะติดกันปั๊บเนี่ยติดนี้มันยังไม่สนิทนะครับกายกับใจติดยังไม่สนิทไอ้ตัวเสือสื่อผ่านเชื่อมยางกาวเหนียวเหนียวให้มันสื่อติดนี่คืออะไรระหว่างใจกับกาย ตัวสื่อติดระหว่างกายก็คือสมองเซลล์สมองที่เขาบอกว่าคลื่นสมองอยาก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 กันน่ะเกิดมาก็อยากจะมีคลื่นสมองอยากจะอยากมากๆกันน่ะก็คือคนเก่งฉลาดจินตนาการคิดกับตัวใจสะอาดใสเนี่ยตัวใจนี่เป็นผู้รับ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 เข้าไปถึงใจเข้าไปถึงใจเกาะติดเกี่ยวปั๊บไอ้ตัวที่เป็นตัวแทนของตัวใจใสๆตัวแทนของตัวกายมวลสารเนี่ยเกาะติดกันมับเป็นตัวเชื่อมด้วยกาวติดแน่น ตัวนั้นคือกาวติดแน่นระหว่างสองภาคนี้คืออะไรก็คือจิต จิตที่มันอยู่ในสมองเนี่ย ในจิตที่ในสมองเป็นคลื่นคิดเนี่ยเป็นตัวเกี่ยวสัมพันธ์ให้เราลืมใจและลืมกายควบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็คือตัวจิตที่มันเกาะเหนียวแน่นอยู่เนี่ยคือตัวจิต พอเข้าใจไหมครับนี่คือตัวจิตเกาะเหนียวแน่นคนทั้งหลายเลยแยกไม่ออก เอาน้ำธรรมดาใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่สไปซ์ลงไป <laughs> เราแยกออกไหมว่าไอ้น้ำใสๆมันคือน้ำอะไร เห็นไหมน้ำใสๆนี่มันน้ำอะไรอ่ะเออใส่น้ำเกลือลงไปอีกกลูโคส <laughs> ใส่ลงไปอีกแต่มันก็ยังเห็นใสๆอยู่แต่ไม่รู้เรียกว่าน้ำอะไร ถ้าเรายังแยกไม่ออกระหว่างอันนี้แยกผงชูรสออกนะอันนี้น้ำสไปซ์แยกออกนะน้ำไอ้ขาวๆยี่สิบแปดหรือสี่สิบดีกรีแยกออกนะให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะอ้าวแยกน้ำตาลออกนะ <laughs> แยกเกลือออกนะเนี่ยจนแยกออกให้เห็นชัดเจนเราถึงจะรู้ธรรมชาติเดิมของเขา แต่ไอเนี่ยตัวใจกับตัวกายมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเชื่อมติดกับตัวคิดเห็นไหมไอตัวคิดมันได้แต่คิดเฉยๆแต่ความชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจเห็นไหมมันลงที่ใจใช่ไหมพอใจไม่พอใจมันเกาะเกี่ยวติดหนึบนี่ก็คือติดลงไปในใจ ไอตัวใจนี้แหละตัวกินม้วนดินเนี่ยมันจะข้ามภพข้ามชาติข้ามมวลสารกายนี้ภพชาติที่พูดถึงมีหลายมิตินะผมจะพูดในสามมิตินะภพชาติเกิดดับเนี่ย การเกิดตั้งแต่เกิดทางด้านมวลสารร่างกายอู้แวมาหนึ่งปีสองปีจนอายุขัยสิ้นหรือตายก่อนนั้นก็ได้อันนี้คือการเกิดหนึ่ง ไอ้ตรงนี้ที่พูดถึงตรงนี้เกิดหนึ่งตรงนี้ ไอ้เกิดตรงนี้ไอ้ตัวใจเนี่ยมันเก็บไว้แล้วมันข้ามภพข้ามชาติ <laughs> เห็นไหมแต่ตัวจำมันอยู่สมองแต่ไอ้ตัวใจเนี่ยมันเก็บไว้แล้วถ้าคนไหนฝึกปฏิบัตินี่ใจสะอาดใจผ่องใสใสของใจสุดใสเห็นไหมใจดีใจสบายใจใสใสสุดใสมันจะเบา ผ่องใส เนี่ยนี่คือใจที่จะไปอย่าง สุดยอด <laughs> สุดยอดอ่าวันนี้ก็คงจะพอน้อยๆนะ สำหรับ เพื่อนๆที่จะเดินเส้นทางสายนี้ นะครับ ก็เป็น ร่มเล็กๆน้อยๆประเทืองความคิด <laughs> ลองไปแตกคิดต่อนะประเทืองความคิดว่าเอออย่าอย่าเชื่อฟังเฉยๆฟังเฉยๆค่อยไปลองเรียนรู้เห็นก่อนนะ สำหรับท่านที่จะเดินไปสู่เส้นทางสายนี้ เราก็เพียงเป็นผู้รู้น้อยๆ <laughs> ไอ้คนนี้นายคนนี้รู้น้อยๆแต่มาให้เราพูดให้เรากระตุ้นต่อมคิดนะเผื่อว่า มันจะแตกคิดได้บ้าง จะได้ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือไปหาท่านผู้รู้ที่รู้อย่างนี้เพื่อต่อยอดของตัวเองนะสำหรับคนที่จะ อึดอัดขัดเคืองทั้งหลายที่พอแก้ได้ก็ลองคิดลองฝึกดูนะครับภาคฝึกแล้ว สำหรับคนที่จะเดินในเส้นทางใต้ร่มมะเขือเล็กๆเป็นร่มเงากันฝนกันแดดน้อยๆ <laughs> ส่วนท่านที่อยู่ในโลกของวัตถุตอนนี้ก็วัตถุเศรษฐกิจก็แย่นะก็วางเหตุวางการกระทำให้ดีๆเพื่อไปสู่เส้นทางที่แสวงหาวัตถุอย่างไรที่ไม่เดือดร้อนคับแค้นใจมากหรือหาไม่ได้ก็จะอยู่อย่างไรให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์เพื่อเอาตัวเองให้รอดในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ก่อนในสภาวะบีบคั้นทางด้าน ต่างๆนานามันมันเราตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันก็ค่าใช้จ่ายแล้วนะหรือจะว่าเปิดไฟหุงข้าวนี่ก็ค่าใช้จ่ายแล้วซึ่งมันมันก็สูงขึ้นแต่รายได้ก็ยังน้อยอยู่ก็ต้องอดทนทนอดเพราะมันเป็นระบบอย่างนี้อยู่นะครับเราต้องหาวิธีกระบวนการคิดอย่างไรเพื่อแสวงหาวัตถุวางเหตุให้ดีเพื่อจะได้วัตถุพอเอาตัวเองให้รอดในปัจจัยสี่ ส่วนท่านที่มีเงินเดือนหรือมีรายได้หรือหลุดวิถีแล้วที่หลุดจากวิถีวัตถุแล้วก็สู่เส้นทางอะไรเส้นทางแสวงหาความสุข นะเส้นทางแสวงหาความทุกข์น้อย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 ลดน้อยถอยลงจนเข้าสู่มิติของไม่ทุกข์อย่างเงี้ยก็อนุโมทนาด้วยนะครับก็เลือกวางเหตุให้ดีเมื่อวางเหตุให้ดีๆแล้วก็ไม่ต้องไปคิดผลอะไรครับสร้างแต่เหตุผลมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเพื่อจิตจะได้เข้าสู่ธรรมชาติโอเคนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับวันนี้ก็คงพอแค่นี้เนาะ <laughs> ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับในหลักความเชื่อมีตั้งสิบอย่างนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะกาลามสูตรหรืออะไรนั่นนะเออฟังผมขี้โม้ไปก็ฟังไว้เฉยๆแต่ขี้โม้มันมีอะไรอยู่ <laughs> เอาแค่นี้นะครับโชคดีครับไปแล้วล่ะ ไปละ <laughs>